นอน สักหนึ่งบทเพลงก่อนนอน
เคยได้ยิน เพลงเหรอลูก
ไปด้วย พาไปด้วย ปิดประตูบ้านด้วยนะอยากไปปิดประตูบ้านกับผมเหรอ
อย่าเผลอเรียกอะไรเขาบ้าง
ดื่มน้ำอุ่นๆนะพี่แพนได้ครับ
พี่แพนเหมือนทอมเลยอะ
ก็เป็นทอมจริงๆเป็นผู้หญิง
คือเป็นตลกที่จับหมูไม่ถูกจับทางไม่ถูกอะดูเล่นอะไรก็ไม่ตรงทางสักอย่าง อ๋อจะอวดว่าไม่มีแฟนมีแอร์ไม่มีแฟน
ใคร
ว้ายเขาบอกว่าเหลืออวดแฟนไม่มีแฟนให้อวด
โทษนะลูกนอนอยู่ตรงนี้จ้ะเบาๆด้วยทุกคนเดี๋ยวลูกผมตื่น
ไอ้หลงตื่นแล้วลูก
ชื่อหมาป่ะอันนั้น
ลูกก็ชื่อหลงได้ทำไม เอาอาจจะมีคนชื่อหลงอยู่ในไลฟ์ก็ได้แล้วพี่มาพูดอย่างเงี้ย ตื่นกันแล้วชาวโลก ลูกหมาไม่อยากไอ้หลงก็พ่อเป็น คน ลูกก็เป็นหมาไง มีใครอยู่ไหมจุก เดินผ่านใครบ้างจุก
เดี๋ยวแม่ก็จะตื่นมาจุกกู้ด้วยเหมือนกัน
จุก เฮ้ยพี่แพนอุ้ยขอบคุณค่ะเงินที่ยืมไป180,000วันนั้นอะที่เอาไปเปย์สาวอะเมื่อคืนนะแม่ได้ยินเปล่า
ฮะ
คือแค่ลงมาปิดประตูบ้านต้องเปิดไฟ18ดวงเลย
เออ
กลัวผีแหละ
ไม่กลัวแต่แบบเดินเคยเดินเตะนู่นเตะนี่แล้วเจ็บ เข้าใจป่ะน้อง
ไม่เข้าใจ
ดีละ
สาว ไม่จริงค่ะ
ร้อนจังวะ
แบบหนูไม่เรียกปีแบบหนูเรียกหย่อน
เออผมปิดอย่างเงี้ยผม
ท้องฟ้าสวยดูท้องฟ้าดิ
ฮะ
ดูท้องฟ้าดิ ปิดประตูบ้านตัวเองไม่เป็น
เอาอะไรมาสวยอะไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็ขอสวยขอชมหน่อยได้ไหมล่ะ
วางไงวะเนี่ย
ไม่ปิดประตูบ้านตัวเองไม่เป็นหรอ
ทุกคนอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ
คนลุกเอง
ให้เขาร้องเพลงอะไรตอนนี้
มันใช่เสียงร้องเพลงเหรอ
อ้าวเขาเสียงอะไร
แม่มากแม่นาคพระโขนง คนกลัวไม่ใช่พี่แพนค่ะคนดู
ทำไมอะครับ
หนาวอะ
แต่แพนไปไหนอะแพนมาแล้วนี่ไง
ตุ๊ก
เดินผ่านห้องแม่พอดีเลย
ตุ๊ก แม่บอกแพนทำอะไรอะเมื่อคืนอะ
ฮะ
แม่ตื่นมาแม่ถามแพนทำอะไรเมื่อคืนเลยพูดทำไมหน้าห้องดูดกลับไปดูดไม้แล้วเหรอลูก นกแสกอุ้ยอย่าพูดดีแม่
อะไรอ่ะหมายถึงอะไรนะ เอาน้ำไปด้วยเอาน้ำไปไหนอ่ะ เขาเล่นอะไรอ่ะ น้ำหมดไหมเอาน้ำไปด้วยน้ำยังไม่หมดเลยครับ
ข่าวมากอยู่ที่มืดนางรอดส่วนทางเรานั้น เปิดไฟแล้ว ก็ยังดำอยู่ดี
มีแพนคนเดียวที่คุยกับลูกแม่รู้เรื่อง
นี่คุยรู้เรื่องแล้วเหรอ
<laughs> นั่นน่ะสิ
ต้องขอบคุณหนูหรือเปล่าคะที่คุยกับพี่เขารู้เรื่องไม่ใช่ขอบคุณเขา
ไลฟ์นี้กินไปกี่ลิตรแล้วครับเยอะครับกินน้ำเยอะ สามอ่ะน่าจะ3 ลิตร
เอ้าตอนแรกบอก6
ทั้งวันอ่ะหกแต่ไลฟ์เนี้ย3 ลิตรแหละ
แพนใจเย็นมาก
ปิดประตูบ้านแล้วครับปิดแล้วพี่บีขอบคุณครับ
พี่แพนไปนอนเถอะ
เดี๋ยวไปละ
10 นาทีกี่โมง ทุกคนให้พี่แพนไปนอนเถอะพี่แพนป่วย
ใครป่วยนะเมื่อกี้
ไม่นะแม่โทรตามนะหยอกหยอก ถามเขาสิ
หืม
ฝนตีสองในมีได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาวาได้วาจะเอาจัตวา ได้จัตวาจะเอาไม้ตะคู มีคนบอกว่าให้เขาหายาพักผ่อนด้วยเร็วคือเขาโตแล้ว27อ่ะเขารู้แล้วล่ะค่ะว่าเขาต้องทำอะไรไม่ต้องบอกเขาหรอกค่ะ หมายถึงว่าหนูอ่ะไม่ต้องบอกเขาหรอกค่ะเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร ถ้าเขาไม่กินก็ โอ้โหอะไร ปีสาม แม่อยู่กันเป็นครั้งคราวจนชินแล้วเนี่ย
ไว้ทำงานไหมทำทุกวันครับทำงานทุกวัน
ยังไม่หายคิดถึงเลยจ้างหนูไปจ้างหนูไปอยู่ด้วยดิ
พี่ชบาคุณกุหลาบนะครับขอบคุณของขวัญเลยนะทุกคน
เดี๋ยวชงให้หวาน เดี๋ยวก็อ้วกแตกกันหรอก คือเกิดมาไม่เคยหวานเลยค่ะจริงไอ้นี่ปะมาถึงบอกไป จ้างเดือนละแสนก็พอ อยากกินปลานึ่งมะนาวอ่ะ
แล้วปกติเบลเยียมเขากินอะไรกันอะแบบอาหารหลักๆอะ
ผมจะ เคยถามมาแล้ว
ลืม หอยที
ก็กินแบบเฟรนช์ฟรายมันฝรั่งผัก ปลาไก่ เนื้อ something like that
อ๋อ
จืดจืดจืด
เอ้ยเมื่อก่อนไม่ได้ตอบอันนี้เนี่ย
เมื่อก่อนพี่ถามว่าหนูกินนี่ป่ะไม่ผมหิว
น้องอีฟขอบคุณครับ จบเพลงนี้ลงแล้วทุกคน
สรุปเปิดเพลงรีมิกครึ่งชั่วโมง
เนี่ยจบฟรีเลย
นี่ก็ไม่ต้องเปิดตั้งแต่แรกก็ได้ ไปเลย มันเปิดแบต คือแม่จะไม่ให้หนูไปพักผ่อนหนูตื่น4 โมงแต่หนูก็เหนื่อยอยู่ดีหนูไม่รู้ว่ามันเหนื่อยเพราะหนูนอนดึกหรือว่ามันเหนื่อยเพราะเป็นนิสัยอ่ะคือไม่ว่าจะตื่นตอนไหนนอนตอนไหนก็ง่วงอยู่ดีอ่ะ
ดังนิดนึงค่ะ
โอ้สงสารแม่น้องเป็นไงบ้างคะ
ดังยัง
แม่น้องเป็นไงบ้าง พูดดีๆลูกพี่เขาน่ารักหนูก็น่ารักพี่เขาไม่เคยพูดดีๆกับหนูเลย
อืมไม่เป็นไรครับสู้ๆนะ ทำงานก่อนทำงานก่อนว่างค่อยมาดู ตัวจริงฝนเหมือนในกล้องไหมคุณมันไม่รู้เลยครับเพราะว่าแค่ถ่ายรูปไกลๆเฉยๆไม่ได้เดินเข้าไป
พูดได้ปะ
ไกลๆอยู่ไกลมากผมอยู่ไกลมาก
ถ้าจะไม่เห็นอะไรเลยขนาดนั้นที่หลังไม่ต้องเหนื่อยเดินไปหรอก
อะไรนะ
ที่หลังไม่ต้องเหนื่อยเดินไป ถ้าจะไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เหนื่อยครับเดินเดินเฉยๆไม่เหนื่อย อ๋อ ก็เป็นไร
แล้วขึ้นแล้วค่ะ
ก็ไม่ได้เหนื่อย
ขอน้องหายไวนะคะขอให้น้องไม่เจ็บ
เสาร์อาทิตย์นี้หยุดงานไหมเสาร์อาทิตย์หยุดงานทำมันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์
หยุดงับหยุดงับ
หยุดครับ
เขาไม่เดินเข้ามาพอเขาไม่ได้กลัวหนูนะคะเขากลัวแม่แม่
ไม่ ชื่อเพลงอะไรคะชื่อเพลงแล้วแต่แม่คุณนะครับของ Tattoo Color คือไม่ได้กลัวใครทั้งนั้นแหละไม่ได้กลัวใครทั้งนั้นแต่
รักนะ ขอบคุณค่ะ
น้องอีฟขอบคุณครับ
ไม่ออกจะน่ารัก
ไม่ได้กลัวไม่กลัวแต่แบบอยากให้น้อง
แม่
เทคามกับแฟนคลับไง
พี่ไม่ชอบมาเป็นแม่มาเป็นแฟนคลับให้หน่อยอะ
ฝากกลุ่มไว้เร็วฝากกลุ่มอะไรล่ะครับ
แม่แม่ออกจะน่ารักหนูไม่แปลกใจหรอกทำไมพี่กลัววันแรกหนูมาหนูก็กลัวเหมือนกัน
รู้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 พี่น่ารักครับ
ไม่เคยของฉันเนี่ย
จริง
เดี๋ยวไปดูย้อนหลัง
แฟนคลับอะน่ารักแต่แบบ เป็นไรก็แฟนคลับน่ารักไง
อะไรคะ
แฟนคลับน่ารักน้อมเราไงอ๋อ เป็นแชทดูเป็นแชทคือขายในนี้เลยเหรอ ก็บอกเฉยๆว่าแฟนคลับน่ารักจริง
พลาดแหละวันนั้นไม่เห็นอุตส่าห์ช่างตั้งแต่งหน้ามาสวย เห็นวันอื่นไม่สวยแบบวันนั้นแล้วนะ คุยกับใครเขาเนี่ย
แม้แต่วันนั้นไม่เห็นหน้าไม่เห็นไม่เห็นแบบไม่เห็นจริงๆเพราะว่า ไม่ได้มองอ่ะคนเยอะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายปุ๊บแล้วก็เดินไปเลย
ทุกคนใช้คำว่าไม่ได้มองอ่ะ
หมายถึงว่าไม่ได้แบบไม่ได้โฟกัสว่าจะแบบ
วันนี้ก็สวย
ชะเง้อคอมองอ่ะ ขายเลย open chat ทุกคนมี open chat นะครับขออนุญาตขายนะ ไปกดเข้าได้จริงก็ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ เอาไว้แจ้งเวลาขึ้นในแต่ละวันเฉยๆสนุกไหมครับ bye bye ไปแล้วยันฝากด้วยนะแฟนดีครับแม่โอ๋ bye bye ครับผมก็จะลงแล้วเนี่ย จบเพลงนี้ลงแล้วจริงๆไม่ให้ขอแล้วนะ
ต้องไปแล้วจริงๆจักรแลเปียกแล้ว
เหมือนเพลงนี้เขากลับมาฮิตอีกปะใช่ปะ แต่เพลงมานานแล้วเนี่ย
ง่ายๆตั้งแต่ตอนทำไมเอาจริงคนเรานี่ หายใจดังเลย
จริงเหรอ อุดหูครับอุดหูไว้นะ
เราลองไปมวยทะเลกันไหม
ฮะ
เราลองไปมวยทะเลกันไหม
ทำไมต้องมวยทะเลอะ
เออมวยลุมพินีก็ได้
<laughs> เพลงนี้เหมาะกับน้องฝนมาก ทำไมอ่ะขอฟังแป๊บนึงยังไม่ได้ฟังเลย
เพราะว่าหนูคือความวุ่นวายในชีวิต
อ๋อ
อ๋อเลยนะ
อ๋ออ๋อ อ๋อก็คืออ๋อคือเข้าใจแล้วไง ก็เราพูดเองไง
ใช่เลยจ้ะ มีครับ หนูคือความวุ่นวายที่สดใสของเราค่ะ
อืมทุกคนมา ทำไมกันครับ400กว่าคนเนี่ย
ทุกคนเตรียมกระดูกไว้นะคะแม่ๆกลับไทยไปเดี๋ยวชวนไปล่องแก่ง ไปทุกคนนะฝนพี่คิดถึง นี่ จัดการก่อนว่าถ้ากลับไทยไปหนูชวนแม่ๆไปล่องแก่งใช่ป่ะแต่ว่าถ้าใครกระดูกหักใครจมน้ำใครเป็นอะไรหนูไม่รับผิดชอบนะดูแลกันเองชวนไปเฉย มาแล้วที่เหอะคืออะไรอ่ะ อ๋อ
ทุกคนเดี๋ยว
ออกไปแต่ไม่รู้
ผมเปิดตี้ยิงปืน เอาฝนเป็นเป้า
ปืนจริงปืนจริง ตายจริง ไม่ได้เกียร์
ไปยิงปืนกัน
ยิงปืนกันแต่ว่าปืนจริงตายจริง
อืม
แนะนำประกันชีวิตไปก่อน
เนี่ยเดี๋ยวรอน้องกลับมาใช่ป่ะเดี๋ยวเปิดตี้เดี๋ยวให้ฝนเป็นเป้าเห็นไหม แต่ต้องรอก่อนนะรอก่อน9 เดือน ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับนอนละฝันดีครับทุกคน ขอบคุณนะใครยิงได้ก่อนชนะ
ด่าเสร็จแล้วก็ลงได้เลยอย่างเงี้ย
แน่นอนอยู่แล้วทิ้งบอมแล้วเราก็ลองลงนอน
ยิงให้โดนใจไปเลยนะไปเล่นตรงนู้นน่ะหน้าปากซอยอ่ะนะเจ๊
ฝันดีครับทุกคนฝันดีครับไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะขอบคุณน้องฝนด้วยขอบคุณอยู่น้องฝนด้วยนะครับฝันดีทุกคนบ๊ายบายพักผ่อนเยอะๆ Happy Friday ครับ ขอให้เป็นคนที่ดีบายจ้า
บายจ้า
ข้าวกันด้วยนะจ๊ะในแต่ละวันนะรู้ไหม ตื่นให้ทันกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็นนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมนอนเผื่อเอง บ๊ายบายฝันดีครับฝันดีครับทุกคนขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่มาเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบายนะ นอนกันเยอะๆเด้อ บ๊ายบาย ถ้าวันนี้พูดอะไรไปแบบ ผิดพลาดต้องขอโทษด้วยนะครับอาจจะเป็น บางทีเราสนุกปากไปหน่อยเนาะ ขอโทษนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายฝันดีครับขอบคุณทุกคนมากครับนอนหลับฝัน